กลับมาอีกเรื่องหนึ่งเอาจริงเรื่องนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปตามแล้วแหละ
อืม
แล้วปรากฏว่าแกก็ไม่เลิกนิสัยนี้เนี่ยนะฮะเอาจริงคือมุมหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน่ากลัว เพราะตอนแรกมันมาแค่เรื่องความน่ารำคาญพูดใส่ลำโพงใช่ไหม
ใช่
แล้วพูดเหมือนกับโทษทีนะ
อืม
เหมือนแกสติไม่ดีอ่ะเหมือนไฮปาร์คการเมือง
ค่ะ อืม
แล้ววันดีคืนดีด้วยความเคารพเขาบอกลุงคนนี้ชื่อว่าลุงแป๊ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะขอดูคลิปเจ้าปัญหาก่อนหลายท่านบอกเอ๊ะก็จริงนี่หว่าคลิปนี้สื่อแต่ละช่องก็เพิ่งรายงานกันไปนี่ฮะคลิปเจ้าปัญหา
ค่ะ
ผู้ชมครับนี่ขนาดชาวบ้านอยู่ข้างนอกเขาถ่ายว่าวันดีคืนดีแกอยู่ชั้นแปดนะฮะแกพูดใส่โทรโข่งต่อลำโพงแล้วแกก็ด่าใครไม่รู้ไอ้เจดพ่อไอ้นั่นแม่อีนี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ด่าไปมั่วไปหมดเห็นไหมฮะผู้อำนวยการตูดใหญ่อย่างเงี้ยทุกคนก็งงอะไรวะเนี่ยตอนกลางคืนไอ้นี่ตอนหัวค่ำนะฮะเปิดเสียงคอคอครับทีมงานคอคอฮะ
โอ้ผอ. ตูดใหญ่
ไอ้ตอนหัวค่ำเนี่ยครั้งแรกเลยปฐมบทเขาอัดคลิปมาแล้วก็มีการไปเตือนลุงแป๊ะลุงแป๊ะเออเดี๋ยวกูทำให้แกก็เงียบปรากฏตีสามตีสี่แกเอาใหม่กลางวันแกก็เอาเพราะมันหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเปิดคลิปตอนกลางวันขึ้นมาให้ดูนี่ฮะแล้วแกพูดแพทเทิร์นเดิมไอ้เจดผอตูดใหญ่แกจะวนอยู่อย่างเงี้ยอ่ะฟังเปิดเต็มจอฮะ
ค่ะ อืม ใช่ โอ้
คุณผู้ชมครับเรากลับมาตรงนี้เลยคือวันนี้เอาจริงนะต้องให้พี่เอกภพเหลืองประเสริฐกับทางคุณธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับตำรวจสน.บางนาตัดภาพไปเลยฮะวันนี้ทั้งหมดเดินทางไปที่ตึกดังกล่าวเพราะชาวบ้านบอกถ้าไม่ช่วยเขาโทษนะพวกท่านต้องช่วยนะชาวบ้านบอกว่าไม่อย่างนั้นผมยิงมันทิ้งแล้วนะชาวบ้านพูดจริงนะฮะแล้วปรากฏว่าคุณเอกภพเหลืองประเสริฐไปถึงผมให้ดูบรรยากาศเจรจาก่อนนะ
ค่ะ อืม
ส่งขึ้นกระแส
มันจะมีช่วงเจรจาก็คือทางร้อยตรีธนกิจขึ้นไปด้วยครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าตอนร้อยตรีธนกิจขึ้นไปเนี่ย
ไหนไหนล็อก
ค่ะ
ลุงแป๊ะ
อืม
เปิดลำโพงใส่นะฮะ
อืม
แล้วก็บอกขอเงินสิบล้านถ้าไม่ให้ไม่ต้องมาคุยกลับไป อ่ามีเสียงนะฮะตอนเปิดลำโพงใช่ไหมตอนเจรจาอ่าลองฟังดูฮะ
ค่ะ
แขนงไหนฮะ ศาสตร์แขนงไหนที่ที่ที่ว่านั้นน่ะ
แต่ว่าตัวแกบอกว่า
ศาสตร์แขนงไหน
แกบอกว่าพี่ชายแกอยู่ที่ตึกนี้
ไม่ไม่ คุณคุณต้องคุณต้องอ้างทฤษฎีที่มาว่ามันเป็นศาสตร์แขนงไหนที่คุณพูดมา
เป็นการสื่อสื่อจิตสื่อจิตต้องหลับตา
อ่า คุณก็พูดสื่อจิตสื่อจิตคุณไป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 พูดอย่างนั้นได้ไงสื่อจิตแค่คำพูดสั้นๆคุณใครเป็นคนเขียน
กันก็พี่อธิบายให้ฟังหน่อยเราไม่รู้
ไม่ใครเป็นคนเขียนนะ
ก็รอให้พี่อธิบายให้ฟังหน่อย
คุณคุณพูดอย่างนี้ใครเป็นคนเขียน เอางี้ดีกว่าฉันจะพูดพูดอย่างนี้นะ
ก็
ฉันไปไล่รัฐบาลสุจินดาคือวันที่สิบหกคุณไปเช็คดูก่อนว่า มันมีคนถือตะเกียงเดินนำหน้ารถ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเนี่ยฉันขึ้นไปถือธงบนเนี้ยมันเด่นเนี่ย
จริงป่ะอ๋อมีรูปนี้
คุณคุณคุณเอาเนี่ยคุณไปพิสูจน์ก่อน
อ่าอ่า
ที่หออะไรอะไรนะจดหมายเหตุอ่ะขอดูวิดีโอว่ามันมีวิดีโอนั้นจะจริงไหม คุณพี่พิสูจน์ก่อน แล้วคุณค่อยมานะเอาอันนี้ว่ะคุณคุณพิสูจน์ก่อนว่าอันนั้นมันมีจริง
คุณผู้ชมครับตอนไปเจรจาคุยไม่รู้เรื่องนะฮะหลังจากนั้นขอสิบล้านแล้วก็ปรากฏว่าคือเราไปสังเกตเนี่ยเห็นบอกว่าเจ้าตัวขอเปิดภาพตรงหน้าประตูหน่อยนะฮะหน้าประตูเนี่ยเขาเขียนข้อความว่าไล่รัฐบาล สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
ก็เมื่อกี้ที่เขาพูดเรื่องของพลเอกสุจินดาเนี่ยนะฮะคือเข้าใจว่าแกไม่ปกติคุณผู้ชมฮะภาพห้องหน้าประตูฮะกับข้อความที่เขียนเอาไว้ โดยวันนี้เองเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวเราขึ้นไปด้วยเนี่ยแกไม่ยอมเปิดประตูออกมาคุณผู้ชมฮะจนในที่สุดเนี่ยวันนี้เขาเชิญคุณหมอไปด้วยนะฮะมีทางด้านจิตแพทย์ก็คือคุณรักษกุลเมฆกุลวิโรจน์บอกว่าเอาจริงเนี่ยฮะเท่าที่พูดคุยแกคุยรู้เรื่องแต่แกไม่ขอเจรจาเป็นไปได้ไหมว่าแกป่วยทางจิตได้ภาพตอนที่เขาเปิดลำโพงมาไหม ที่เปิดลำโพงตอบโต้กลับมาแล้วก็จับใจความได้ลำโพงที่เปิดลั่นคาตึกก็เรื่องกรณีเจษฎาผ
ค่ะ
อ.ก้นใหญ่โรงไฟฟ้าก็อยู่ประมาณนี้แหละ
เออ
ลองฟังเสียงตอนแกเปิดลำโพงตอบโต้กลับออกมาหน่อยนะฮะ
ว่ามีปัญหาอะไร
ขออนุญาตมาพบคุยนิดนึงได้ไหมครับ
ใครล่ะ
ผมผมผมธนกิจครับ
ไม่รู้จัก
ต้องต้องเห็นหน้ากันแล้วถึงจะรู้จักครับ
ทำไมถึงต้องฟังแกล่ะ
ผมผมมีคนเขาบอกว่าอยากให้ผมมาคุยกับพี่อะครับ
ใครอ่ะ
เอ่อคนคนอยู่แถวนี้ครับ
ก็เรื่องของมันเนี่ยแถวนี้แถวไหนทำไมฉันต้องฟังแกแกแจ๋วเหรอ
ไม่ไม่เลย ผมไม่กล้าแจ๋วแล้วครับ
ฮะ แกแจ๋วเหรอ แกแจ๋วเหรอ
ไม่ไม่แจ๋วไม่แจ๋วพี่
อ้าวแล้วมาเคลียร์แกแจ๋วไง
ไม่แจ๋วผมจะกล้าไปแจ๋วกับพี่ได้ยังไง ผมผมผมมาเนี่ยคือ
แล้วแกมาถ่ายทำไมตรงนี้แกมาถ่ายทำไมแกมาทำอะไร
ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับผม
แกเป็นใครอ่ะ
ผมไม่ได้มีอะไรถ่ายเลย
เหรอ
ครับ เขารู้เลยอยากมาคุยกับพี่นิดนึง
ฉันโง่จริงๆเลยนะไปไกลลบทุกวัน
ถ้าถ้าเกิดว่าผมอยู่สักคนเดียวคุยกับพี่ได้ไหม
ไม่
ฮะ
มีค่าจ้างคุยหรอล่ะ
มีดิให้เดี๋ยวให้ค่าจ้างพี่จะพี่จะรับไหมล่ะ
หมื่นหนึ่ง
ลดลงหน่อยดิผมมีตังค์ไม่เยอะหรอกเป็นข้าราชการ
หมื่นหนึ่ง
มันแพงไป
แสนหนึ่ง
โอ้ยเยอะไปนั้นไม่มีไม่มีหนักเลย เอาสัก
ล้านหนึ่ง
เอาสักพันหนึ่งได้ไหม
สิบล้าน
ไม่พันหนึ่งไหวไหม
สิบล้าน
สิบล้านเหรอ
ใช่ไม่งั้นก็ใส่หัวไป
โอ้ยสิบล้านมันเยอะไปเมื่อกี้ยังเอาหมื่นหนึ่งอยู่เลยอะ แล้วพี่เอาไปไว้เอาไปใช้อะไรตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ย
มันก็เรื่องของฉันน่ะ
ฮะ เดี๋ยวผมดูแลพี่เลี้ยงข้าวก็ได้เอาไหม
เปิดละ เปิดละ แต่ว่า เปิดเบา อันนี้คือยังไม่เต็ม
นะให้เอเจษฎาหรือเอกไป อย่ามารบกวน และอย่ามายืนตรงนี้ นะเธอไปฟ้องศาล
ไม่แล้วพี่คิดว่าตัวเอง เปิดเสียงแล้วรบกวนคนอื่นไหมครับ
ฉันไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นหรอกนะ
ไม่แล้วสิ่งที่พี่ทำพี่
เธอฟังชัดๆฉันไม่ให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นนะ เธอมีปัญหาอะไร ใครเป็นเจ้าทุกข์ก็ไปฟ้องศาลเอา
คุณผู้ชมครับแกเปิดลำโพงได้ยินไหมเจษฎาผอตูดใหญ่
อ๋อตูดใหญ่เออ
เนี่ยโอ้แกอัดเทปไว้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแกเปิดใส่ลำโพงแกไล่คุณผู้ชมฮะสุดท้ายแกยอมลงอ้าวด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวเวลาหมดตัดภาพตอนเอาตัวลุงแป๊ะลงมาหน่อย
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่านี่ฮะแกผมยาวเลยนะ
ใช
เห่มือนอะไรนะ
เออแมนจูทรงแมนจูอ่ะ
เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เออเออเออเดี๋ยวดูนะฮะ
อ่า
และที่น่าตกใจคือว่าตอนแรกทุกคนไม่รู้บอกอ่ะให้แกพกกระเป๋ามาได้เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเอาตัดภาพตอนลงมาเลยฮะไปเจรจาอยู่สี่ชั่วโมงแล้วบอกลุงต้องไปโรงพักก่อนนะเพราะชาวบ้านเขาร้องเรียนดูฮะนี่
ผสมฮาร์ดร็อก อืม อืม โอ
โอ้โหแบบดูวัยรุ่นมากอ่ะ
้ นี่
เห็นไหมฮะนี่เหมือนแมนจูอ่ะ
แมนจูผสมฮาร์ดร็อกอ่ะ
อ๋อแมนจูผสมฮาร์ดร็อก
ใช่
นี่คือข้างหน้าจะโกนเลี่ยนข้างหลังจะหยิกหย่อย
คล้ายๆ อืม
ดูไหมฮะ
ค่ะ
นี่ แล้วแกใส่แจ็คเก็ตแต่มันแจ็คเก็ตหนังอ่ะ
นี่
นี่แกเฟี้ยวอ่ะแกถึงถามธนกิจแจ๋วเหรอแจ๋วเหรอถามพี่ธนกิจนี่
เออ อืม
ผมให้พันหนึ่งล้านหนึ่ง ผมไม่มีสิบล้าน
เออ
เห็นไหมฮะนี่
เออ
และพอตัดภาพไปที่โรงพักที่มันน่าตกใจ เดี๋ยวขอดูภาพถัดมาเลยเจอปืนนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเปิดกระเป๋าแกคุณผู้ชมครับดันไปเจอปืนจิตดีปืนเป็นอะไรอธิบายสิ
เก้า มม.พร้อมกระสุนปืนด้วยนะคะ
โอ้โห
กว่า สามร้อย นัด แล้วก็กระสุนปืนลูกซองอีกร้อยนัดค่ะตอนแรกจะพาไปพบแพทย์
เฮ้ย
แต่พอเจอปืนต้องวกมาโรงพักก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ตลกนะเพราะคนนอกจากรำคาญที่ลุงเปิดลำโพงด่าแล้วเนี่ยตีสามตีสี่เฮ้ยแกมีอาวุธปืนฮะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ฟังสัมภาษณ์มันมีเสียงตอนนี้ที่พี่พวกพี่เอกภพกับคุณธนกิจเขาถามทีมข่าวของเราเลยคุยกับลุงแป๊ะบอกลุงแป๊ะใจเย็นๆนะ
เออ
ลุงแป๊ะเป็นอะไรกันแน่ตอนนี้เขาคุมตัวไปที่สน.บางนาถ้าเปิดคลิปตอนที่แกเปิดลำโพงใส่พี่ธนกฤษขึ้นมาคู่ขนานกันสักนิดหนึ่งเราถามบอกลุงทำไมลุงต้องเปิดลำโพงด่าอะไรต่างๆอ่ะตีสามตีสี่ตอนเช้าตรู่ เราก็ถามบอกลุงหาลำโพงมาจากไหนแกบอกแกซื้อมาจากคลองถมแปดร้อยบาทแล้วเราก็ถามบอกลุงลุงหรือเปล่าว่าเสียงมันดังคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่เมื่อกี้ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะเราก็บอกว่าลุงลุงรู้ป่ะชาวบ้านเขานอนไม่ได้ลุงแกตอบเราว่ายังไงไหมฮะ
อืม อืม
ทำไมจะนอนไม่ได้ปิดหน้าต่างดิปิดหน้าต่างก็ไม่ได้ยินละ
เออ
เราก็ถามบอกลุงแล้วปืนลุงอ่ะลูกกระสุนเป็นร้อยลุงเอามาจากไหนเรื่องส่วนตัวไม่ตอบ นี่ฮะวิภาดาไม่โดนตบก็บุญแล้วนะฮะไหนลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วคุณใช้อุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้แล้วไปดูดเสียงมาเนี่ยเออ
มันไม่
แล้วมันผมไม่เห็นมันจะเป็นจะเป็นอะไรเลยอ่ะ
เออไม่ได้ดังอะไรมากมาย
เออมันจะไปดังอะไรมากมาย
ปกติพี่เปิดเป็นเวลาไหมคะ
ไม่มันมันไปดังอะไรมันไปรบกวนใครใครใครนอนห้องธรรมดาบ้างผมเห็นก็มีแต่นอนห้องแอร์ แล้ว เอ็ม พี สาม อ่ะโอ้เขาจ้างคุณมาเท่าไหร่อย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งซึ่งเหมือนแต่ปกติแล้วเนี่ยห้องเนี่ยก็คือปิดหมดใช่ไหมคะ
พี่รู้ว่าพี่หน้าตามเหมือน
ไม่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 
เหมือนเหมือนรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ไม่ไม่ผมไม่อยากเป็นนายกเอ้ยผมผมอยากเป็นนายก
เออแต่ตอน
ผมอยากเป็นนายกชักอยากเป็นนายก
ใช่ใช่ไหม
แสดงว่าใกล้ตายแล้วเนี่ย อีกรอบนึงอีกแล้วเนี่ย
แต่คือ
ไม่พอพอพูดว่าจะเป็นนายกนี่มันเอาใหญ่เลยอ่ะ
แต่
พวกพวกพวกเล่นใหญ่เลยอ่ะคุณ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 เอาอะไรวัดดีกว่าว่ามันกี่ดีซิเบล
ให้ให้มาวัดกันเลยดีกว่า
ใช่คุณเดินเดินแล้วคุณก็วัดเอาว่าว่ามันมันมันกี่ดีซิเบลคุณลองไปซื้อไอ้ลำโพงคลองถมมาแปดร้อยอ่ะ แล้วคุณลองเปิดดังสุดดิ ว่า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 มันจะดังขนาดไหนไม่ชาวบ้านอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกแต่เอกอ่ะ มันไปจ้างชาวบ้านคนแถวนั้นนะครับ มันไม่มีคนที่อยู่จริง พวกแม่คงแม่ค้าอะไรพวกเนี้ย พ่อค้าเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกที่ที่ที่มาขายจริงๆ
แล้วหลังจาก
ครับระหว่างการที่ก่อนจะจบลุงแป๊ะลำโพงยังให้พรเดี๋ยวทีมงานลองไล่ภาพไปตอนให้พรก็ได้นะฮะทำท่าคล้ายพรมน้ำมนต์แล้วพูดว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกบอกกับวิภาดานักข่าวของเราแล้วก็ดื่มน้ำใช่ไหม
ดื่มน้ำตอนที่นักข่าวเขาบอกว่าจะพรมน้ำมนต์ให้นักข่าวรีบหนีค่ะ
รีบหนีเพราะแกจะพ่นน้ำออกจากปากเนี่ยให้น้ำมนต์ฮะกับน้องออยฮะดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้น้ำมนต์แล้วนะ
เราก็อยากมีอุดมการณ์เลยนะ
ค่ะ
เราพับเก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ทำมาหากินกัน
ค่ะโอเคได้ค่ะขอบคุณ
อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ
โอเคค่ะ
ปะพรมน้ำมนต์
ใจเย็นนะ
ไม่ได้นะ
คุณผู้ชม วิภาดาลุกก่อนเลยต่อให้ตัวอ้วนแต่ไปไวนะฮะคุณผู้ชมฮะตัวใหญ่แต่ไปไวฮะแล้วล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าดำเนินคดีเรื่องปืนนะ
ใช่ค่ะ
เขาต้องเช็คบิลเรื่องปืนแล้วนะฮะเป็นความผิดนะฮะแล้วคืนนี้น่าจะนอนกันอย่างสงบอ้าวประมาณนี้